หมวย สุภาภรณ์มีชีวิตใหม่ น้องฉัตรเปลี่ยนลุคมอบงานให้สวยจนจำตัวเองไม่ได้ ล่าสุดวันที่ 28 มกราคม 65 หลายคนก็แทบขยี้ตารัวๆ เมื่อได้เห็นลุคใหม่ของหมวย สุภาภรณ์ จากฝีมือน้องฉัตร ช่างแต่งหน้าชื่อดังของเมืองไทย ที่ขอสะบัดแปรงแต่งหน้าให้กลับมาเฉิดฉายอีกครั้ง งานนี้น้องฉัตรโมดิฟายลุคให้แบบจัดเต็ม กลายเป็นหมวย สุภาภรณ์ในลุคสวยแพงขึ้นสุดๆ หน้าตาอ่อนเยาว์เหมือนได้ย้อนวัยสาวอีกครั้ง ลุคนี้ออร่านางพญามาเต็ม ไม่ต่างจากหลายสิบปีก่อนเลย แม้แต่พี่หมวยยังเกือบจำตัวเองไม่ได้ โดยโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่า ขอบคุณน้องฉัตร ช่างแต่งหน้าระดับแนวหน้าของเมืองไทย ที่เปลี่ยนลุคพี่หมวยให้สวยหวานๆพี่หมวยสวยถึงขั้นจำตัวเองไม่ได้เลยค่ะ โดยนอกจากจะได้แปลงโฉมให้กลับมาปังอีกครั้ง น้องฉัตรยังมอบโอกาสครั้งสำคัญ โดยการให้เป็นพรีเซนเตอร์แป้งพัฟ ซึ่งเป็นแบรนด์เครื่องสำอางของน้องฉัตร ซึ่งพี่หมวยก็ทำออกมาได้ดีมาก inner ถ่ายรูปคู่กับผลิตภัณฑ์ดูมีพลังออกมาจากข้างใน ขณะที่แฟนคลับจำนวนมากต่างกดหัวใจกระจาย ส่วนใหญ่ก็ชื่นชมการแต่งหน้าของน้องฉัตร รวมถึงชื่นชมความสวยของพี่หมวย เบ้าหน้าสวยอยู่แล้ว ยิ่งได้แต่งหน้าแต่งตัวสักหน่อยก็กลับมาปังแล้ว อีกทั้งหลายคนยังบอกอีกว่าลุคนี้เหมือนดาราฮ่องกงสุดๆครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ